ไว้เสียบเสร็จแล้วก็กลับไปนั่งที่นะใครยังไม่ได้ทานอาหารรีบไปทาน
ท่าน นะคะท่านเดิน
อากูยัง
ส่วนท่านที่ลงทะเบียนมาแล้วแต่ยังไม่ได้รับแจกพระศิวลี
อ่ะ กลับไปนั่งที่ให้เรียบร้อยนะครับ
ถ้า ถ้าจัดที่เชียงใหม่อ่ะเราจะเซตไว้บนคานเลยอันนั้นน่าจะสวยเลย
เสร็จแล้วกลับไปนั่งที่ให้เรียบร้อยเดี๋ยวรอท่านอาจารย์ท่านอาจารย์น่าจะใกล้ถึงแล้ว เก็บทิ้งด้วยทุกคนเป็นเจ้าภาพนะครับทุกคนเป็นเจ้าภาพ
วันนี้เราแจกเฉพาะ
ช่วยกันดูแล
ปักเซตใส่โตกที่เขาเตรียมไว้อ่ะ
ที่นะ สงบจิตสงบใจ
กาละทุกเมื่อแล อะหัง จะขอน้อมกราบไหว้ ทั้งสิบ และท่านสยามปัญญา ศิระสาด้วยหัว สัพพทา ในกาลจามะ ทุติยัมปิมะยังภัน
ติยันติตัสมาสีรังวิโสทะเย
สาปฏิปฏิภาหายะ
อภิสัมพุทธจักขุกรณีย
ระโสยะถามณิโชติระโส ยะถา
สัพพิติโย วิวัชชันตุสัพ
แต่ละเล่มจะมีลำดับนะครับ
ตุเทวาชระธระวิสเมยักขะกันทัพพนะโกธัมโมอะโกสังโฆอะโกอนุตตโรอะโกจะอากังวิป
เว้นช่วงห่างนิด
เห็นนะครับ โอ้มาจากกระบี่แล้ว
ลำดับต่อไปเราจะไหว้ไหว้ครูอีกหนึ่งรอบนะครับ เป็นครูพระเวท
มาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระ
ตอนนี้มีธูปก็อธิษฐานไปก่อน น้ำมนต์นี้เป็นน้ำมนต์นอกเหนือจาก สวดไหว้ครูแล้วนะครับส่วนผสมที่ อื่นเขา เออเดินสวนไปอย่างนั้นนิดนึง อ่ะอย่างนี้หมดละไม่ตัดละแล้วเดี๋ยว
วิดีโอแป๊บนะครับ
เออ
โอเค
ปาราชิตาปาลังเกสิเสปนาวิโมคะเรอภิเสเกสัพพุทธา
นะเว้นช่องห่างไว้นะไม่ต้อง
นันทิวัต เท
สวยงามสวยงามอย่าไปอย่าไปคิดเพื่อน
เวจโย ยะโสจยมังคะเลอปาลาตังสุ
หมดแค่ ถึงผู้หญิง
ตังโสโอติตังโส
ผู้หญิง คิวของผู้หญิงเขาเริ่มไหว้ครูแล้วนะเดี๋ยวเขาจะไปอาบน้ำมนต์บ้างนะครับ
จะเอาไป กินก็ได้แต่ว่านึกให้ดีว่าอยากจะขอเรื่องอะไรตะกี้รอนบอกไปแล้วสิบสามข้อ แล้วก็มาทั้งทีหลายๆคนเนี่ยมาจากต่างประเทศมาจากอะไร อย่ารีบกลับเดินเที่ยวรับพลังก่อนแต่ละจุดอาจารย์เขียนอธิบายไว้ให้ทำไว้ให้หมดแล้ว นะน่ะเขามีรถพาเที่ยว อ่านั่งเที่ยวได้
ทั้งหมดเลยครับ